ให้ทั้งถาดเลยให้ทั้งถาดเลย เอาทั้งถาดเลย
สวัสดีครับแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้ ผมมาทำบุญถวาย ข้าวสารอาหารแห้งหรืออาหารสำเร็จรูปแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเชิญทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาสาธุกับผมด้วยกันนะครับ
เอาทั้งถาดเลย ลอยเลยงานนี้เอาไปทั้งถาดเลย อร่อยเลยพี่ ไป โอ้หมดเร็วแล้วพี่ อร่อยไหมลูก เอาทั้งถาดเลยเหรอหนูอ่ะ โอ้ กินอะไรมันก็จะกินไปด้วยหมดเลยนะท่าน กินไอ้หมอนนะ
มาอนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ